ดี
ครับ
ผมชื่อเด็กชายวีรวุฒิซื่นตา
ผมชื่อเด็กชายคงกระพันธ์เคียนกุลัง
พวกเราเรียนอยู่ชั้นม หนึ่ง ประถมศึกษาปีที่หนึ่ง
โรงเรียน
โรงเรียนบ้านคำพิมลอำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์
เราชอบ
ผมสีแดง
ผมสีฟ้า
อาหาร
ที่พวกเราชอบ
ข้าวมันไก่
ผมหมกฮวก
ที่ผมอยากทำ อยากมีบ้านและอยากมีตังค์สักก้อนแล้วไปต่างต่างประเทศ
อยากมีบ้าน อยากมีครอบครัว ผมอยากเป็น
ช่างไฟ
ผมอยากเป็น นักซ่อม